เช้านี้ทำแค่ผัดฟักทองให้แม่ค่ะ สวัสดีค่ะครัวบ้านๆครัวเตาถ่านมาแล้วค่ะ
พอเมื่อคืนต้มข่าไก่ของเรายังเหลือค่ะ เดี๋ยวอุ่นเอา
แล้วอีกอย่างวันนี้คุณขจรจะลงมือทำกับข้าวเองค่ะ
วันนี้คุณขจรจะทำลาบโครงไก่ค่ะ
โครงไก่ก็ซื้อมาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละค่ะ
เราอาจจะไม่ได้ทำขั้นตอนการลาบโครงไก่มาให้ดูนะคะ
เพราะหน้าที่ของเราวันนี้ผัดฟักทองเสร็จเราจะไปตากผ้าค่ะ
หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนะคะ นอนหลับเย็นสบายมากเลยค่ะ ไม่อยากลุกจากที่นอนเลย ส่วนเด็กๆก็ยังไม่ลุกเลยค่ะ
เช้านี้หลังจากที่เราลุกจากที่นอนนะคะ สิ่งแรกที่ทำเลยคือเสียบกาน้ำร้อนชงกาแฟค่ะ หลังจากนั้นก็หุงข้าว
ในส่วนของฟักทองเรานะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ค่ะ น้องเกือบจะกลับบ้านเก่าแล้วค่ะ
ทำการปอกฟักทองของเราให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อวานตอนที่ฝนตกนะคะ
ค่ะ
ดีที่เราทำกับข้าวเสร็จทันค่ะ ฝนตกแรงค่ะ
ค่ะ
ครัวเราเปียกหมดเลย
อุ๊ยทุกคนเราลืมไปค่ะว่ายังขาดใบโหระพาเดี๋ยวไปดูในตู้เย็นค่ะว่ายังมีเหลืออยู่หรือเปล่า
ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องเดินไปซื้อที่ร้านค้าในบ้านค่ะ
เมื่อก่อนเราเคยชำเอาไว้นะคะ ต้นใหญ่เลยละค่ะแม่เราคิดว่ายากค่ะแกเลยถอนทิ้ง
แต่แม่
หลังจากที่หั่นฟักทองเสร็จเราก็เอามาล้างให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ไปเตรียมตั้งกระทะของเราได้เลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะผัดฟักทองใส่ไข่แบบไม่ปรุงให้แม่นะคะสาเหตุที่ไม่ปรุงก็เพราะค่าไตแม่ลดลงค่ะ
คะ
เราเลยต้องคุมโซเดียมนี้จะใส่ไข่เน้นๆเลยค่ะ3 ฟองความหวานก็เอาจากฟักทองค่ะคนคะเราเอ็นดูพริกกับใบโหระพามากเลยค่ะ
วัน ส่วนความ ทุก
จะทิ้งก็เสียดายค่ะ ผัดฟักทองของเราสุกได้ที่เราก็เตรียมตักขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปตากผ้าต่อค่ะทุกคน
ค่ะ
ก่อนไปก็ขออุ่นต้มข่าไก่ของเราก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เอา
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดนะคะ